นานๆทีจะมีตั๋วฟรีมาให้สุ่ม หวังว่าจะไม่ซ้ำนะ เหมือนจะไม่ซ้ำหรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะ เป็น SR ของ Ruby จังนั่นเองนะฮะ จะซ้ำหรือไม่ มา เฮ้ย UR เลย UR ออกเฉย เฮ้ย UR ออกมา3ใบ ซ้ำทุกใบเลย
悲しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ คลิปนี้กลับมาอีกครั้งกับการสุ่มกาชา ซึ่งวันนี้เนี่ยที่เราจะมาสุ่มกันเนี่ยผมมีตั๋วฟรีอยู่ทั้งหมด ตามนี้เลยฮะ เป็น UR 2 ใบ SSR 6 ใบ แล้วก็ SR 2 ใบนะฮะ โดยผมจะแบ่งสุ่มเนี่ยทั้งตู้มิลก็ตู้อควาเท่าๆกันนะฮะ โดย SR เนี่ยจะสุ่มตู้ละ1ใบ ส่วน SSR เนี่ยก็ตู้ละ3ใบ และ UR ตู้ละ1ใบนั่นเองนะ โอเคมาดูกันว่าเราจะได้ใบซ้ำเยอะแค่ไหนนะ มาเริ่มกันที่ตู้ของวงอควากันก่อนเลยกับก๊าซ SR นะ1ใบสำหรับ SR มา จะซ้ำหรือไม่ และมันก็ เหมือนจะไม่ซ้ำหรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะ เป็น SR ของ Ruby จังนั่นเองนะฮะ โอเคครับสำหรับมากันที่วงมิวกันบ้างนะฮะ กับตัวสุ่ม SR ที่เหลืออีก1ใบนะ มาดูกัน ใบนี้จะซ้ำหรือไม่ เฮ้ย ไม่ซ้ำนะฮะจำได้ใบนี้ไม่เคยได้นะ เป็น SR ของนิโกจังนั่นเองนะ โอเคผ่านไปแล้วกับตัวสุ่ม SR ทั้ง2วงนะฮะ ต่อไปจะเป็น ตั๋วสุ่มการ์ด SSR นะฮะ มาเริ่มกันที่วงมิวกันก่อนเลยกับ3ใบแรกนะ มา ใบที่1จะเป็นใครและจะซ้ำหรือไม่ มา เฮ้ย UR เลย UR เอาเฉยเฮ้ย แต่รู้สึกเหมือนจะซ้ำนะ เดี๋ยวขอออกไปเช็คแป๊บหนึ่งนะ
課題ぐらい部員のみんなはどうして？
นั่นไง <laughs> ซ้ำจริงๆด้วย เฮ้ย อุตส่าห์ดีใจ UR ออกแต่ด้านซ้ำ มาเหลืออีก2ใบ UR จะออกอีกหรือไม่ มาใบที่2จะเป็นใคร และ UR อีกแล้ว <laughs> UR อีกแล้วแต่ว่าซ้ำใบนี้จำได้ว่ามันซ้ำนะนี่ก็จังใบนี้โอ้โห ไม่น่าเลย UR ออก2ใบซ้ำทั้ง2ใบ โอเคครับใบสุดท้ายสำหรับตัวสุ่มการ์ด SSR ในตู้มิวนะฮะ มาใบสุดท้ายจะเป็น UR อีกหรือไม่ มาโอ้โหเป็น SSR และมันก็ซ้ำ เฮ้ย สรุปนะฮะ ตัวสุ่ม SSR ของวงมิวเนี่ย UR ออกมา2ใบแล้วก็ SSR 1ใบซึ่งซ้ำทุกใบนะฮะ โอเคเราสลับไปกันที่วงอควากันบ้างนะฮะ มาดูกันว่า3ใบนี้ จะได้ใบใหม่บ้างหรือเปล่า ใบที่1มา UR จะออกเหมือนวงมิวหรือไม่ ไม่ออกแฮะเป็น SSR ของฮานามารุจังและก็เป็นใบใหม่ ก็ยังดีนะฮะที่เป็นใบใหม่นะ UR ไม่ออกไม่เป็นไรแต่ขอใบใหม่นะ โอเคใบที่2จะเป็นการ์ดของใคร UR แต่ซ้ำโอ้โหเป็นอะไรเนี่ย UR ออกมา3ใบซ้ำทุกใบเลย เฮ้ย ซ้ำไปนะฮะสำหรับ UR คานันจังใบนี้นะฮะ โอเคใบสุดท้ายสำหรับตั๋ว SSR นะ จะเป็น UR อีกหรือไม่ และจะซ้ำอีกหรือเปล่านะมา โอ้โหเป็น SSR และมันก็ซ้ำนะฮะ Riko จังใบนี้จำได้ว่าเคยได้แล้วนะ โอเคสำหรับตู้ของอาควาตั๋วสุ่ม SSR ก็ได้ SSR ใบใหม่มา1ใบนะเป็นของฮานามารุจังนั่นเองนะฮะ โอเคมาถึงคิวของตั๋วสุ่ม UR กันบ้างนะฮะมี2ใบด้วยกันก็จะสุ่มตู้ละ1ใบนะ มาดูกันว่าใบแรกกับวงอาควาจะได้ใบซ้ำหรือไม่ มาดูกัน มา จะซ้ำ ใบใหม่ เอาว่ะ ได้ใบใหม่มา2ใบแล้วนะฮะกับตู้ของวงอควา เอาละต่อไปถึงตาของวงมิวกันบ้างแล้ว อย่าไปน้อยหน้าวงอควาเขานะ เราจะต้องงัดใบใหม่ออกมาบ้างนะวงมิวนะอย่าไปน้อยหน้าวงอควาเขามาใบสุดท้ายกับตัว UR จะเป็นใคร และจะซ้ำหรือไม่ มาลุ้นกัน และมันก็ ใบใหม่ เป็น UR ของโฮโนกะจังนะฮะ เป็นใบใหม่ด้วย โอเคฮะสำหรับตัวสุ่มการ์ด UR นะฮะ ก็ได้ใบใหม่มาทั้ง 2 วงเลยนะฮะ ก็วงมิวก็จะเป็น UR ของโฮโนกะจังนะ ส่วนวงอาควาก็จะเป็น UR ของฮันนามารุจังนะซึระนะ โอเคก็คุ้มแล้วล่ะวันนี้นะ โอเควันนี้นะฮะก็ได้ใบใหม่มาทั้งหมดตามที่ขึ้นให้ดูอยู่นี่เลยนะ ทั้ง UR แล้วก็ SSR นะ โอเคฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ได้ใบใหม่มาตามจำนวนที่ขึ้นให้ดูอยู่ตอนนี้เลยนะฮะก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะสำหรับตั๋วฟรีในงวดนี้นะฮะเพราะว่าได้ใบใหม่มาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแถม UR ก็ได้ใบใหม่มาตั้ง2ใบอีกด้วยนะ
クールで冷静沈着。
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปสุ่มกาชาในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สวัสดีครับ
冬って綺麗よね。